สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ มาพบกับสินค้ารองเท้าผ้าใบ mashare นะคะ รุ่นนี้มงลงแน่นอนลูกค้าสวยมากนะคะ มีพร้อมส่งเลยให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันนะคะ มี หก สี มีไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบสี่ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทุกทุกไซส์เลยนะ นี่ค่ะ เป็นงานอ่าด้านหลังเป็นปักนะคะ แบบนี้ แล้วก็เป็นหนัง นี่มีรูระบายอากาศนะคะ ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นปักตัว M อ่ะโลโก้ mashare นะคะ ตัวนี้พร้อมส่งเลยนะ รุ่น เอ็ม เอ แปด นะคะ สีที่สีแรกที่ให้ดูนะคะ จะเป็นสีขาวดำค่ะลูกค้า อ่ะนี่สวยมาก สามารถคัดไซส์ได้อ่าเลือกไซส์เลือกสีกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะลูกค้า ราคาส่งอยู่ที่คู่ละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ มี หก สีด้วยกันเลยนะ งานสวยมากๆ ลูกค้านี้หนูร้อยเชือกให้ได้รับชมกันเลยนะคะ เป็นสินค้าเพิ่งเข้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นงานผ้าใบอ่า mashare นะคะ เอ็ม เอ แปด นี่ รุ่นนี้ต้องมีนะคะ ลูกค้าพร้อมส่งเลย อันนี้สีแรกเนาะ สีถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำขาว อ่า อันนี้ดำขาวนะคะ ก็ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบสี่ พร้อมส่งเช่นเดียวกันนะคะ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ นี่ พร้อมส่งเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหนัง แล้วก็มีรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ นี่ อ่า พร้อมส่งเหมือนกัน แล้วก็สีถัดมาสีที่สามจะไว้จะเป็นสีดำล้วนค่ะ อ่า อันนี้ดำล้วน ดำล้วนนะคะ พร้อมส่ง สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ เหมือนกัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สามารถเลือกไซส์กันเข้ามาได้นะคะ ด้านข้างก็เป็นดำล้วนแบบนี้ อันนี้งานถูกระเบียบนะคะ ใส่ได้สบายเลยพนักงานห้างหรือว่าพนักงานเซเว่นนะคะได้ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นสีขาว อ่า อันนี้ขาวล้วนนะคะ ขาวล้วนพร้อมส่งค่ะ นี่สั่งกันได้เลย แล้วก็แดง อ่ะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ หน้ากล่องจะเขียนว่าแดง แต่จริงๆแล้วตัวสินค้าเป็นขาวแดงเนาะ แดงด้านในแบบนี้นะคะ พร้อมส่งเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นคำว่ามา แล้วก็ mashare แบบตัวย่อนะคะ เอ็ม เอ แปด นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน นี่ สีน้ำเงิน น้ำเงินก็พร้อมส่ง นี่ นุ่มๆ นุ่มๆเลยด้านในซับหนาๆเลย หนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีไซส์ตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นสินค้าเข้าล็อตแรกรุ่นใหม่นะคะล็อตแรกเลย พร้อมส่งสี่อ่าหกสีเนาะ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ นะคะ ราคาป้ายอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าบาทนะลูกค้าสำหรับงานตัวนี้ราคาส่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะสวยๆเลยเป็นงานผ้าใบ หนังเป็นหนังด้วยนะคะตัวนี้สินค้าเป็นหนังซักทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่แบบไม่ค่อยเปื้อนเนาะเพราะว่าหนังนี้มันจะดีกว่าผ้านะคะลูกค้าคือเหมือนลูกค้าจะเช็ดออกก็ออกแล้วนะคะสำหรับงานรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะคะมีทั้งหมดหกสีเลยเดี๋ยวหนูลงภาพสินค้าเพิ่มเติมไว้ให้นะเลือกไซส์เลือกสีกันเข้ามาได้นะคะสำหรับงานผ้าใบ mashare รุ่นนี้ เอ็ม เอ แปด นะคะมาใหม่เลยสั่งกันได้เลยนะคะ